หลังจากที่เมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาว่าการที่คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกล หาเสียงเสนอนโยบายแก้มาตรา 112 เป็นการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเมื่อวานศาลสั่งให้หยุดพฤติกรรม หลังจากนั้นมาดาบสองเริ่มแล้วคุณผู้ชมครับเพราะวันนี้ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปเลยไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็บอกวันนี้ไปยื่นให้กกต.
ครับ
ในฐานะเป็นคนไทยนะไม่เกี่ยวกับเรื่องของพรรค
แล้วสีฮะสีเสื้อฮะส้มแป๊ดเลย
เออ
มาด้วยสีส้มเลย
เออ
มาเพื่อที่จะยื่นให้กกต.พิจารณายุบพรรคก้าวไกลในฐานะที่กกต.เป็นนายทะเบียนพรรคการเมือง แล้วคุณเรืองไกรยังพูดด้วยนะ ว่าตอนที่ก้าวไกลเขากำลังจะหาเสียงเนี่ยจริงๆแล้วทุกพรรคการเมืองก่อนเลือกตั้งต้องส่งนโยบายให้กกต.ตรวจสอบก่อนว่านโยบาย มีตรงไหนที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องไหมก้าวไกลก็เสนอมาว่าจะมีการเสนอแก้ไขมาตรา 112 ตอนนั้นคุณเรืองไกรบอกผมเนี่ยยื่นไปแล้วรอบนึงยื่นคัดค้านแต่กกต.ปล่อยผ่านมา จริงๆถ้ากกต.ตัดสินตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยมันจบไปแล้ว กลายเป็นว่าอ้าวปล่อยล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ไม่เป็นไรผมก็เลยตั้งใจมายื่นเป็นคำรบที่สอง
นะครับคำสั่งของศาลเมื่อวานมันก็จะพันมาถึง 1 กกต.ต้องทำตามหน้าที่และอำนาจเพราะถือเป็นความปรากฏ นะครับวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องมายื่น กกต.เพื่อให้ดำเนินการในส่วนนี้ก่อนให้พิจารณาเพื่อจะส่งศาลรัฐธรรมนูญว่าจะยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ถ้ากกต.ไม่ส่งเนี่ยทำไม่ได้นะฮะเพราะไม่มีผู้ร้องนะครับและอำนาจเป็นของกกต.ฝ่ายเดียวครับ เป็นไปตามพยานหลักฐานนะเพราะว่าเอกสารในสำนวนเนี่ยที่ศาลอธิบายเนี่ยว่ามีการเลื่อนขอชี้แจงนะครับแล้วก็หลักฐานจากทางสภาเนี่ยนะครับมันครบถ้วนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าขาดคำร้อง โดยผู้ร้อง ในคดีที่วินิจฉัยเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่า ศาลจะวินิจฉัยเกินคำขอไม่ได้เพราะไม่ได้ขึ้นโดยกกต.เมื่อวานมันขึ้นด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วันนี้ก็มาจี้ให้ขึ้นด้วยกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา 92 เท่านั้นเองนะครับไม่ยากฮะเรื่องนี้ไม่น่ายากครับ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับคนเปิดเกมเรื่องนี้ก็คือคุณธีรยุทธ สุวรรณเกษร
ซึ่งไปเปิดขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหมฮะว่าล้มล้างการ
ค่ะ
ใช่
ปกครองหรือไม่ในตอนแรก
ตัวเปิดเลย วันนี้พอศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาวันนี้ก็ไปที่กกต.
ครับ
เป็นคนที่สองเหมือนกันยื่นต่อจากคุณเรืองไกรเลยขอให้กกต.
พิจารณาดำเนินการยุบพรรคก้าวไกลเพื่อให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าคุณพิธาและพรรคก้าวไกลออกนโยบายซึ่งเป็นการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่ฮะคุณผู้ชมครับยื่นต่อกันเลยพอเราถามถึงว่าคำวินิจฉัยของศาลเมื่อวานที่ออกมาคุณธีรยุทธ์ว่ายังไงแกก็บอกว่าคือคำวินิจฉัยที่ออกมามันก็เป็นไปตามพยานหลักฐานซึ่งชัดเจนตอนหาเสียงตอนรณรงค์ไม่ว่าจะในตามเวลาลงพื้นที่หรือตามโลกโซเชียลมีการเสนอให้โหวตกันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น
อืม
พยานหลักฐานและพฤติการมันชัดเจนวันนี้เมื่อศาลมีคำวินิจฉัยแล้วผมเลยจำเป็นต้องมายื่นต่อเพื่อให้มันจบสิ้นกระบวนความ
อืม
โอ้โฮ
โอ้นี่ฮะต้องตามต่อฮะอันนี้อย่างน้อย2นักร้องนะฮะเสียดายนักร้องที่3นี่คงไม่ได้ยื่นแล้วมั้งพี่
ค่ะ ค่ะ
พี่ศรี
ศรีนะฮะพี่ศรีตอนนี้ต้องเก็บตัวก่อน
<laughs> ครับ
นี่2 คำร้องไปแล้วนะแล้วก็ล่าสุดพรรคก้าวไกลค่ะมีรายงานว่าวันนี้นัดประชุมสสในเวลา 4 โมงเย็นนะคะแล้วตามรายงานบอกว่าแหล่งข่าวในพรรคก้าวไกลระบุว่าขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมประชุมให้เก็บโทรศัพท์มือถือก็เลยคาดการณ์ว่าการประชุมที่จะเกิดขึ้นช่วงเย็นน่าจะเป็นการหารือถึงแนวทางของพรรคในอนาคตเพื่อรับมือกับผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและการยื่นคำร้องไปยังกกต.ของผู้ร้องที่มีขึ้นในวันนี้น่าจะไม่ใช่วาระการประชุมประจำสัปดาห์แบบทั่วไป
ครับถ้าเก็บมือถือนี่ต้องประชุมลับฮะ
ค่ะ
และคาดว่าภายในนะก็ต้องมีการโต้เถียงกันดุเดือด
ครับ
หลายต่อหลายอย่างเลยฮะว่ามันจะเป็นยังไงมันลับขนาดไหนฮะถึงขั้นเก็บมือถือ
โอ้
ห้ามเครื่องบันทึกอ่ะ
ค่ะ
กลัวเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างหลุดออกไปสู่สังคมภายนอกเหรอ
ให้มันเป็นมติในที่ประชุม
แต่ทางก้าวไกลเองก็ต้องเรียกว่าตั้งรับนะแล้วตอนนี้คุณชัยธวัฒน์เองก็ยังพูดเลยว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่อาจจะโดนยุบพรรคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังเป็นแค่กระบวนการเริ่มต้นที่ร้องที่กกต.ยังไม่ถึงศาลและศาลยังไม่ได้มีคำเรียกว่าวินิจฉัยนะครับ
ครับ ครับ ครับ